สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงพิชุดาศรีวอัญชลีกุลนะคะ จากกลุ่มงานโสตศอนาสิกโรงพยาบาล Lerdsin นะคะ วันนี้อยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจคัดกรองมะเร็งช่องปากด้วยตนเองนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักมะเร็งช่องปากกันก่อนนะคะ มะเร็งช่องปากเนี่ยเป็นที่ใดบ้าง อันดับแรกก็คือที่บริเวณลิ้นนะคะ บริเวณพื้นปาก บริเวณเหงือก หรือบริเวณเพดานปาก หรือหลังฟันกรามด้านในนะคะ ซึ่งจากสถิติรายงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ พบว่าเพศชายเนี่ยมีอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งในช่องปากถึง ห้าจุดเจ็ด คนในแสนคนนะคะ ซึ่งนับเป็นลำดับที่หกนะคะ ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งในช่องปากมีอะไรบ้าง ได้แก่ หนึ่ง การสูบบุหรี่ สอง การดื่มเหล้า สาม การเคี้ยวหมาก สี่ การใส่ฟันปลอมที่ไม่พอดี หรือ ห้า การที่มีฟันแหลมคมเกินไป ซึ่งลักษณะที่พูดไปนี้ ถ้าเป็นนานๆก็จะทำให้เยื่อบุมีการเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นมะเร็งได้ในที่สุดนะคะ ส่วนการรักษาเนี่ย ถ้าหากเราค้นพบและเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก็จะมีโอกาสรักษาได้หายมากขึ้น มากกว่าที่จะเกิดระยะลุกลามไปแล้ว ส่วนรอยโรคของมะเร็งช่องปากมีอะไรได้บ้าง มีได้ตั้งแต่ลักษณะเป็นฝ้าแดง ฝ้าขาวนะคะ หรือจะเป็นตุ่มก้อนนูนนะคะ หรือจะเป็นแผลเรื้อรัง ซึ่งลักษณะแผลเนี่ยจะขยายขนาดไปเรื่อยๆ และอาจจะมีอาการเจ็บได้นะคะ บางคนอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตร่วมด้วยนะคะ ซึ่งอันนั้นจะถือว่ามีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วนะคะ ค่ะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจหารอยโรคดังที่หมอบอกไปด้วยวิธีเบื้องต้นกันนะคะ ขั้นตอนการตรวจคัดกรองมะเร็งช่องปากด้วยตนเอง หนึ่ง ดึงริมฝีปากบนขึ้น ตรวจดูเยื่อบุด้านในส่วนบน และเหงือกด้านนอก สอง ยกริมฝีปากบนขึ้น ตรวจดูริมฝีปากบน สาม ยกริมฝีปากด้านข้าง ทางด้านซ้ายและด้านขวา ตรวจดูที่กระพุ้งแก้มและเหงือกด้านใน สี่ ดึงริมฝีปากล่างลง ตรวจดูเยื่อบุด้านในส่วนล่างและเหงือกด้านนอก ห้า แหงนหน้าตรวจดูเพดานแข็ง หก อ้าปากและใช้ไม้กดลิ้น ตรวจดูต่อมทอนซิล เพดานอ่อน และลิ้นไก่ เจ็ด ยกลิ้นขึ้น ตรวจดูลิ้นด้านล่าง และพื้นปากใต้ลิ้น แปด แลบลิ้นและใช้ผ้าก๊อซรองนิ้วมือจับดึงลิ้นออกมา ตรวจดูลิ้นและด้านข้างของลิ้น ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แปด ขั้นตอนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าตรวจแล้วเจอรอยโรค ฝ้าสีขาว รอยโรคสีแดง ตุ่มก้อนนูน หรือแผลเรื้อรัง อย่าลืมรีบมาพบแพทย์หรือทันตแพทย์เพื่อทำการรักษานะคะ ขอบคุณค่ะ